สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูการขนย้ายปลานะครับ ลงบ่อให้กับคุณลูกค้ากันนะครับ นี่เป็นปลา4 นิ้วนะครับ วันนี้ขนทั้งหมด 8,000 ตัวนะครับ ที่บ้านแพ้วนะครับ ส่งบ้านแพ้วนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ สังเกตจากน้ำครับนี่น้ำเราทำการทีทฆ่าเชื้อนะครับ น้ำจะใสมากนะครับ ในการขนย้ายปลานะครับสำคัญคือต้องเย็นด้วยนะครับ แล้ววิธีการที่เราจะฆ่ามันนะครับฆ่าหนอนฆ่าปลิงใสฆ่าเห็บระฆังนะครับ เรามีสูตรลับของเรานะครับ มาดูกันนะครับ สูตรลับคืออะไร มาดูสูตรลับครับ นี่ เผื่อท่านใดอยากจะแคปไว้อ่านดูนะครับให้ชัดๆนะว่าวิธีการนะครับ มีการ สรรพคุณก็มีอะไรบ้างนะครับ ดูครับใส่ฝาเดียวพอนะครับ ใส่ไปที่ออกครับ ก็จะฆ่าเชื้อให้นะครับไม่ว่าจะปลิงใส เห็บระฆังหนอนสมอนะครับ หรือจะเป็นเชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่ในน้ำนะครับ หรือว่าอยู่ในตัวปลาเนี่ย โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เราก็ทำการปรับอุณหภูมิ ใส่น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก็ต้องเป็นน้ำแข็งก้อน เพื่อจะให้เขาเย็นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เย็นไปเรื่อยๆนะ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งครับ เย็นไปเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยก็โอเคละขนย้ายประมาณสัก1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องทุกท่านด้วย ถ้ามีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวหั่นเม็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์3 นิ้ว 4 นิ้ว ไปถึงไซส์10 นิ้วนะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มได้นะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0836673525 ครับกับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับเบอร์นี้กับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์ม วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามกันทาง YouTube Facebook Page นะครับ หรือจะเป็นทาง TikTok ก็ตามนะครับ ขอบคุณด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ